ปลดปล่อยตนเองไปตามลำธารเปลี่ยว โดดเดี่ยวคนเดียวเลี้ยวมองดูรอบกาย โดดเดี่ยวเดียวได้กระหายพบเพื่อนร่วมทาง โลกที่อ้างว้างเส้นทางที่ไกล
สวัสดีครับ สมาชิก YouTube ช่องมาโนชพุฒตาล Official ทุกทุกท่าน เรียนเชิญนะครับ ท่านที่ยังไม่ได้ Subscribe แค่ปลายนิ้วจิ้มกดกระดิ่งก็เรียบร้อย ขอบคุณครับ วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังครับ สลับเสียงเพลงลิขสิทธิ์ในสังกัดบริษัท Milestone จำกัด ผมมาโนชพุฒตาล บุตรของนายเฉลียวกับนางอัมภัย
เพื่อนเอ๋ยฉันอยู่ไหน สุดท้ายไปไม่ถึง เสื่องซึมและสิ้นหวัง
ก็คิดว่าผมจะจบชุดเมืองในความทรงจำชุดที่หนึ่งนะครับ อันนั้นว่าด้วยเรื่องของเมืองกาฐมาณฑุประเทศเนปาล แล้วผมก็พาไปเล่าเรื่องให้ฟังถึงการสังเวยเจ้าแม่กาลีด้วยสัตว์ตั้งแต่ขนาดเล็กไปยันขนาดใหญ่ ตั้งแต่เชือดไก่ไปยันเชือดแพะเชือดควายนะครับถ้าท่านสนใจก็ไปย้อนฟังเอาได้ที่ YouTube ช่องมาโนชพุฒตาล Official แล้วก็ยังเล่าให้ฟังถึงเที่ยวบิน Mountain Flight ที่พาไปยนโฉมผืนดินที่สูงที่สุดในโลกก็คือยอดเขาเอเวอเรสต์ รวมทั้งเล่าให้ฟังถึงอุทยานแห่งชาติจิตตวันที่มีแรดมีเสือโคร่งอาศัยอยู่เยอะ แต่ทั้งหมดที่ผมเล่าเนี่ยมันคือตั้งแต่เมื่อสามสิบห้าปีที่แล้ว อะไรต่อมีอะไรมันก็ต้องเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะครับ อย่างเช่นระบบการปกครองอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเนปาลเขาก็มีระบบพระมหากษัตริย์มีราชวงศ์ แต่ภายหลังปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนเป็นระบบที่มีการเลือกตั้งมีประธานาธิบดี หรือแม้แต่บรรยากาศอย่างเมืองกาฐมาณฑุเมื่อสามสิบห้าปีที่แล้วที่ผมไปผมจำไม่ได้นะว่ามันมีผับมีบาร์หรือเปล่าจำได้แต่ว่าโอ้ร้านอาหารนะมีเยอะ แต่ร้านอาหารทุกร้านนี่คล้ายกันอย่างหนึ่งคือช้ามาก คือสั่งอาหารไปแล้วเนี่ยบางทีอีกชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงกว่าจะได้กินนะ เพราะฉะนั้นอาหารอร่อยแน่นอน เพราะว่ามันหิว หิวไส้จะขาดอยู่แล้วครับ เออเพิ่งนึกขึ้นได้ ตอนนี้ผมไปเนปาลเมื่อสามสิบห้าปีที่แล้วเนี่ย แล้วก็เข้าไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ก็เป็นร้านอาหารแบบเนปาลนะครับ ขายอาหารเนปาลอาหารอินเดีย บรรยากาศภายในร้านเขาแบบเสียงดนตรี โดยนักดนตรีจริงๆเล่น แล้วก็เล่นเครื่องดนตรีพื้นบ้านคือคือซีต้าคือทาบลา แล้วก็เล่นเพลง เนปาลเพลงอินเดียครับโอ้โหกลิ่นอายมันแบบบรรยากาศมันได้เลยและที่มันแบบได้กว่านั้นคือคนเล่นเนี่ยตาบอดด้วย คุณผู้ฟังลองจินตนาจินตนาการตามสิครับว่านักดนตรีตาบอด เล่นเพลง ด้วยเครื่องดนตรีอินเดีย ที่ยิ่งใหญ่มากคือซีตา แต่เราด้วยความที่เราไม่คุ้นเคยกับเพลงก็เลยไม่ค่อยรู้จักเพลงใช่ไหมครับคือความรู้สึกเหมือนกับแบบว่าตลอดชั่วโมงครึ่งที่นั่งรออาหารอยู่เนี่ยเหมือนเล่นเพลงแค่หนึ่งเพลงเท่านั้นแหละคล้ายๆกับว่าทุกๆเพลงมันจะคล้ายกันหมดเลยคือเราแยกไม่ออกครับ แต่พอภายหลังผมได้ตำรามาเล่มนึงเกี่ยวกับ เกี่ยวกับตำราการฝึกหัดเล่นซีต้าเนี่ยเขาบอกโอ้โห มันพิลึกพิลั่นมาก อย่างดนตรีสากลเนี่ยนะครับดนตรีฝรั่งเนี่ย เขามีรูปแบบอย่างนี้เขาเรียกว่าสเกล สเกลคือการไล่เสียงจากโน้ตตัวหนึ่งไปสู่ตัวหนึ่งเนี่ย ดนตรีตะวันตกมีสเกลแค่ เจ็ดแปด สเกลเองหมดละ แต่เขาบอกดนตรีอินเดียนี่มีสเกลแบบนับแสนแสนสเกลเลยโอ้โหแบบ ก็ทึ่งอะดิครับเพราะเขาบอกว่า ดนตรีอินเดียเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาสำหรับบูชาเทพเจ้า และเทพเจ้าอินเดียมีนับแสนองค์อ่ะและแต่ละองค์ก็จะมีสเกลของตัวเองอ่ะเพราะฉะนั้นพระศิวะก็มีสเกลหนึ่งมีสเกลพระศิวะมามีสเกลพระนารายณ์สเกลพระวิษณุ สเกลพระพิฆเนศ สเกลเจ้าแม่อุมาสเกลเจ้าแม่กาลี เยอะนับไม่ถ้วนนะครับดังนั้นดนตรีของอินเดียเขาจึงแบบ มีความยากมีความละเอียดอ่อน ถ้าเราไม่ได้เรียนรู้ศึกษาฝึกฝนมาก็อาจจะเข้าไม่ถึงจึงใบ้อย่างผมว่าแบบอะไรชั่วโมงกว่า เหมือนเล่นอยู่เพลงเดียวอะ แต่ที่เป็นความทรงจำผมยิ่งไปกว่านั้นคือ โต๊ะอาหารใกล้ๆกัน คือไปเนปาลเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะพบคนไทยเลยครับเมื่อสามสิบห้าปีที่แล้ว แต่ปรากฏว่าพบคนไทยครับ คือไม่ไม่นับผู้หญิงไทยที่ที่แต่งงานกับฝรั่งผู้จัดการโรงแรมเอ้ยผู้จัดการคาสิโนที่โรงแรมโซตี้โอบิรอยในกรุงกาฐมาณฑุนะ ผมได้ พบกับศิลปินเหนือโลกครับ คุณถวัลย์ ดัชนีแต่แต่ท่านไม่รู้จักผมหรอกนะแต่ผมรู้ว่าท่านคือศิลปินผู้ยิ่งใหญ่แต่ว่าคุณถวัลย์ ดัชนีเนี่ยเขารู้จักกับคุณดำรงเพราะว่าคุณดำรงเขามีชื่อเสียงใช่ไหม ก็มีการทักทายโอภาปราศัยเพราะว่าทั้งร้านอาจจะมีอยู่แค่สองโต๊ะเท่าที่ผมจำได้นะและต่างฝ่ายก็ต่างนั่งรออาหารกันแบบชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงอะ แล้วแหมมาจากแผ่นดินเดียวกันมันก็ต้องทักทายกันเป็นธรรมดานะ แต่คุณถวัลย์เหมือน เหมือนภาพที่เราเห็นในในในสื่อเลยครับคือหนวดเครายาวนะครับร่างใหญ่ และสวมเสื้อผ้าอารมณ์แบบชาวเหนือ ประมาณว่า เสื้อหม้อห้อมอืมประมาณเสื้อหม้อห้อมนั่นเลยครับ ผมจำไม่ได้แล้วแกคุยอะไรกันกับคุณดำรงและก็อาจารย์ชาตรีอนุเทียน ผมก็ได้แต่นั่งมองรอบชมบารมีของ ศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ท่านนี้นะครับ โอ้ย ต้องผ่านมาอีกสามสิบปีกว่าผมจะมีโอกาสได้เจอคุณถวัลย์ดัชนีอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ผมเจอคุณถวัลย์ดัชนีที่บ้านของของท่านเองที่จังหวัดเชียงราย เมื่อครั้งที่ผมเดินทางไปเชียงรายแล้วก็ไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ที่เรียกว่าบ้านดำครับ ดวงผมดีมากวันนั้นที่ไปบ้านดำคุณถวัลย์ดัชนีอยู่พอดีเลย และคราวนี้คือแกก็คงจะเคยฟังรายการคนกรุงเก่าเล่าเรื่องฟังวิทยุอะไรผมบ้างแกก็เลยรู้จัก แกก็เลยเรียกผมไปคุยด้วยโอ้ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากและแกคุยแบบกันเองมาก แกเรียกผมว่าคิง เข้าใจว่าคิงในภาษาเหนือน่าจะหมายถึงไอ้น้องหรือไอ้หนูอะไรเงี้ยนะครับ แกตะโกนบอกลูกน้องแกว่าเฮ้ยด้วยช่วยจัดการดูแลคิงด้วยนะ คิงแปลว่าไอ้หนูนะครับไม่ได้แปลว่าพระราชาแต่ประการใดนะเป็นผมไม่รู้ภาษาเหนือแปลว่าอะไรคงน่าจะคล้ายๆที่ผมบอกคุณนี่แหละ นั่นแหละครับ ไปที่เนปาล ไปที่ร้านอาหารมีโอกาสได้เจอคุณถวัลย์ดัชนีกว่าอาหารจะมาเสิร์ฟอีกสองชั่วโมงให้หลังนะครับจำไม่ได้แล้วเราสั่งอะไรมากินแต่เพื่อนผมไม่เอกก็กินไม่ลงอยู่ดีแหละเพราะมันอย่างที่เล่าให้ฟังแล้วอาหารฝรั่งก็กินไม่ได้อาหารแขกกินไม่ได้มันกินได้แต่พะโล้กับผัดพะแนงกับไข่เจียวกับผัดผักบุ้ง คืออาหารไทยน่ะได้เลยแต่อย่างอื่นมันไม่เอาเลยจริงๆ แต่มาวันนี้เข้าใจว่ากาฐมาณฑุคงเปลี่ยนไปเยอะหนึ่งละจากแผ่นดินไหว สองละ จากการท่องเที่ยวที่เปลี่ยนแปลงไปเยอะ ทำให้สภาพแวดล้อมของกรุงกาฐมาณฑุเนี่ยเขาบอกทุกวันนี้มีผับมีบาร์ บนถนนเนี่ยทุก ทุกตรอกซอกซอยจะมีผับมีบาร์ มีร้านเหล้ามีฝรั่ง backpacker นั่งเฮฮาปาร์ตี้กัน ที่ผมรู้เรื่องนี้เพราะว่ามีหลานคนหนึ่งเขาเป็นเด็กป่าโมกครับหลานผมชื่อชื่อโบ๊ทโบ๊ทเด็กป่าโมก เขาเขียนใส่อีเมลส่งมาเล่าให้ผมฟังบอกว่าเนี่ยเขาเคยไปเนปาลแต่ว่าเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับปีสองปีมานี้เอง เขาก็บอกว่าเนี่ยเออมีผับมีบาร์เต็มเลย เออผมก็แปลกใจว่าเออเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้นะ แต่ว่ายืนยันได้ครับว่าจริงอยู่แล้วเพราะว่า ก่อนหน้านี้ ทีมงานสามัญชนคนไทยที่ผมทำงานด้วยเนี่ยสองท่าน คือคุณบัณฑิต กับคุณต้นจิรัตน์ ช่างภาพเนี่ยนะครับ เขาจะเดินทางไป base camp ของ เส้นทางที่จะเดินเดินเขาขึ้นยอดเขาเอเวอเรสต์กัน แล้วก็บอกกลางทางมันมีอยู่เมืองเมืองหนึ่งเขาต้องพักเพราะว่าการเดินขึ้นไปที่ base camp เนี่ยระดับความสูงมันไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ ร่างกายมนุษย์เราซึ่งเคยอยู่แต่ประเทศไทยที่อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลไม่มากนักเนี่ย สมมติเราสูงจากระดับน้ำทะเลแค่ห้าสิบเมตรร้อยเมตรสองร้อยเมตรใช่ไหมครับ แล้วอยู่ๆไปพรวดพราดกาฐมาณฑุที่ สี่พัน เมตรจากระดับน้ำทะเล แล้วที่ขึ้นไป base camp นี่ก็สูงไม่กว่านั้นอีก ร่างกายถ้ามันปรับตัวไม่ทันมันจะทำให้ ออกซิเจนไม่พอเพียง บางคนถึงแก่ชีวิตเลยนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะต้องมีมีเมืองที่อยู่กลางทางระหว่างจากกาฐมาณฑุเพื่อจะขึ้นไป base camp เนี่ย ครึ่งทางมั้งต้องพักที่นั่นก่อนหนึ่งคืน บางคนก็เดิน บางคนก็นั่งเฮลิคอปเตอร์ไปลงที่เมืองที่ว่าเนี่ย คุณบัณฑิตเล่าไว้ผมฟังบอกว่าโอ้โหพี่ซันอย่างก็ทองหล่อนะ <laughs> คือแบบ ผับบาร์ตรึมเลย นักท่องเที่ยวนี่เฮฮาปาร์ตี้กันก็บอกบางคนนี่มาเพียงเพื่อจะเดินทางมาที่ไอ้เมืองที่ว่าผมจำชื่อไม่ได้แล้วที่อยู่ครึ่งทางครับ เพื่อจะมาแบบสังสรรค์อยู่ท่ามกลางบรรยากาศสูงจากระดับน้ำทะเลกี่พันเมตรก็ไม่รู้อะ เออเนอะ เพราะฉะนั้นก็ต้องยอมรับครับผมจำได้เออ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  ตอนผมไปเนปาลเมื่อสามสิบห้าปีที่แล้วเนี่ย ที่ผมตื่นตาตื่นใจคือ ระหว่างที่ผมอยู่บนเส้นทางที่จะไปเมืองโพคลา ซึ่งทางก็เป็นทางขึ้นเขาเลี้ยวรถคดเคี้ยวแล้วไปเจอ หมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านหนึ่งกลางทางอ่ะ เราก็จอดแวะพักกัน แล้วก็กระหายน้ำก็เข้าข้างทางมีร้านขายเครื่องดื่มแวะเข้าไปเป็นร้านขายแบบร้านขายของชำแบบเนี้ยครับ มีโคคาโคล่าขายอ่ะ ผมนี่แบบ เฮ้ย ไอ้พวกเครื่องดื่มน้ำดำนี่มันไปถึงผมไม่คิดว่าผมจะไปเจอเครื่องเครื่องดื่มชนิดนี้ที่บนพื้นที่ที่ ไกลปืนเที่ยงห่างไกลความเจริญขนาดนั้นแต่ดันมีขายอ่ะ แต่ภายหลังมาดูหนังสารคดีพบว่าแม้กระทั่งบนยอดเขาเอเวอเรสต์นะ ยังมีขวดน้ำดำ ทั้งสองยี่ห้อจะเป๊ปซี่จะโค้กอ่ะเอาไปทิ้งไว้เป็นขยะบนพื้นที่ที่สูงที่สุด ของโลกเราเลยอ่ะเพราะฉะนั้น <laughs> มันไปถึงจริงๆดังนั้นอนาคตผมก็ไม่รู้นะ ใครจะไปรู้วันข้างหน้า ยอดเขาเอเวอเรสต์อาจจะไม่ต่างจากทองหล่อก็ได้ <laughs> ฮะ ก็ขอจบเรื่องราวเนปาลกาฐมาณฑุแล้วก็เมืองต่างๆที่ได้ผ่านพ้นไป มาวันนี้จะขอเปลี่ยนมาเป็นอีกเมืองหนึ่งบ้างละ เมืองนี้เป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์ เมืองนี้คือเมืองเยรูซาเล็ม เมืองเยรูซาเล็มหรือกรุงเยรูซาเล็ม ได้ชื่อว่าเป็น Holy City นะครับ Holy ที่แปลว่าศักดิ์สิทธิ์ เป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์ จริงๆเมืองศักดิ์สิทธิ์ในโลกเราก็มีอยู่ หลายต่อหลายเมืองกันเนาะ เอาอย่างกาฐมาณฑุก็ถือเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาฮินดูได้ ใช่ไหมครับ เอ่อ เมกะหรือมักกะ ก็ถือว่าเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์ Holy City ของศาสนาอิสลาม แต่ว่าส่วนใหญ่เมืองศักดิ์สิทธิ์มักจะแบบเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์สำหรับศาสนาใดศาสนาหนึ่ง แต่ว่าเยรูซาเล็มกลับกลายเป็นเมืองที่ เป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาสำคัญของโลกถึงสามศาสนาเลย คือทั้งศาสนายูดาห์หรือศาสนายิว ศาสนาคริสต์ และศาสนาอิสลาม และสามศาสนานี้ก็แบบ ไม่ค่อยจะกินเส้นกันซะด้วยนะครับ <laughs> ขัดคอขัดใจกันตลอดสามศาสนาเนี่ยแต่กลับมีเมืองศักดิ์สิทธิ์ร่วมกันอยู่เมืองหนึ่ง คือเมืองเยรูซาเล็ม พูดยากนะครับว่าเยรูซาเล็มอยู่ในประเทศอะไร ถ้าเอาตามความเข้าใจของคนเราในยุคปัจจุบัน หรือตามแผนที่ที่วาดขึ้นบนแผนที่โลก หรือตามข้อตกลงของ สหประชาชาติ ซึ่งข้อตกลงนี้อาจจะไม่ได้รับการยอมรับจากอีกหลายๆประเทศนะ แต่โดยทั่วไปครับ ก็ ก็ยอมรับว่าเยรูซาเล็มเป็นเมืองหนึ่ง ภายในประเทศอิสราเอล ถามจริงครับประเทศแต่ละประเทศนี่มันตั้งเป็นประเทศขึ้นมา ตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงกันเนี่ย ความเป็นประเทศไทยเรา เราตั้งเป็นประเทศไทยตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ตอบไม่ได้ง่ายนะครับตอบไม่ได้ง่ายจริงๆจะบอกว่าเราเป็นประเทศไทยตั้งแต่เริ่มกรุงรัตนโกสินทร์สัก สองสามร้อย ปีมานี้สองร้อยกว่าปีมานี้ บางคนก็จะเถียงบอกเอ้ยเราเป็นประเทศไทยตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาอ้าวอย่างนั้นก็ประมาณหกร้อยปี บางคนบอกเอ้ยเราเป็นประเทศไทยมาตั้งแต่ สมัยสุโขทัยอ้าวนั่นก็เจ็ดแปดร้อยปี แต่มันใช่อย่างนั้นจริงหรือเปล่า ได้รับการยอมรับจากใครและใครจะเป็นคนตัดสินว่ามันใช่หรือไม่ใช่ นั่นเป็นเรื่องพูดยากจริงๆเลยคุณผู้ฟัง จะว่าไปเดิมที ละแวกนี้เขาก็เรียกละว่าสยาม คนทั่วไปเขาก็เรียกละว่าสยามทั้งนั้นเลยนะครับ เพิ่งมาเปลี่ยนชื่อเป็นไทย เป็นไทยแลนด์ ก็สมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม ซึ่งก็เพิ่งผ่านมาแค่ ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนี่เอง เจ็ดแปดสิบเก้าสิบปีนี่เอง ถึงหรือเปล่าไม่รู้ผมก็ไม่ค่อยได้ไม่ได้เปิดตำราดูครับใช้เอาความทรงจำหรือฟังเขาเล่ามาอีกทีหนึ่ง ทำนองเดียวกันครับ ประเทศอิสราเอลมีความเป็นประเทศอิสราเอลตั้งแต่เมื่อไหร่แน่ ถ้ามาวันนี้ การยอมรับของสังคมปัจจุบันก็จะยอมรับว่าเขาตั้งเป็นประเทศตั้งแต่ประมาณปีหนึ่งเก้าสี่แปด คือหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ก็คงจะเป็นมติของประเทศตะวันตกที่มีอำนาจ อยู่ในสหประชาชาตินะครับ มหาอำนาจทั้งหลายเขาบอกเนี่ยเอาให้ตั้งประเทศอิสราเอลนะครับ ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าสี่แปดแต่ประเทศอาหรับเขาก็ไม่ไม่เห็นดีเห็นงามด้วยแล้วก็ไม่ยอมรับด้วย กลุ่มประเทศอาหรับเขาก็ถือว่าตรงนั้นคือปาเลสไตน์ต่างหาก ก็บอกปาเลสไตน์อยู่ตรงนั้นมาตั้งแต่เมื่อ สองพัน สามพัน ปีที่แล้ว แต่ถ้าเถียงกันแบบนี้ อิสราเอลเขาก็บอกว่าอุ้ยถ้างั้นฉันอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่เมื่อ หกพัน ปีที่แล้วก่อนหน้าตั้งเห็นไหม มันเป็นเรื่องที่พูดยากตอบยากเพราะฉะนั้นก็ กรุงเยรูซาเล็มเป็นของอิสราเอลหรือเป็นของใครกันแน่ ก็จะไม่พูดแล้วนะครับ แต่จะพูดแต่ว่าเยรูซาเล็มเป็นอย่างไร ผมเปิดตำราของเปิดหนังสือเออแนะนำคุณผู้ฟังครับ ถ้าอยากรู้เรื่องเมืองเยรูซาเล็ม และมากไปกว่าเมืองเยรูซาเล็มด้วย เรื่องยิวดีกว่า คนยิวนะครับ หรือคนอิสราเอลก็ได้ หนังสือเล่มนี้เขียนโดยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช ชื่อหนังสือว่ายิวอะยออีวอยิวเลย โอ้โหคุณเอ้ยหนังสือก็หนาประมาณกี่หน้า สามร้อย เดี๋ยวนะขออภัยนะครับ ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบหน้าครับ อ่านสนุกมาก แล้วก็ได้ความรู้ด้วย ได้ข้อมูลเยอะแยะเลย แล้วหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ไม่ได้เขียนแบบนักวิชาการที่เต็มไปด้วยศัพท์แสงข้อมูล ที่แบบว่า อ่านแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะไม่ใช่แบบนั้นเลย หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเขียนให้อ่านแบบเหมือนแบบฟังแกเล่าขำๆครับ มีหยิกแกมหยอกมี พาดพิงถึง สังคมไทยบ้างอะไรบ้าง โอ้อ่านแล้ว นั่นแหละจากหนังสือเล่มนี้ ของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชก็ทำให้รู้ว่า กรุงเยรูซาเล็มถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ประมาณ หนึ่งพัน ปีก่อนคริสตกาล คือก่อนที่พระเยซูจะประสูติพันปี พระเยซูประสูติไปจนถึงวันนี้แล้วประมาณ สองพัน กว่าปีก็แปลว่ากรุงเยรูซาเล็มเนี่ย ถือกำเนิดขึ้นมาตั้งแต่ สามพัน ปีที่แล้ว โดย กษัตริย์ องค์ที่สอง ของ ของชาวยิว จริงๆมันต้องเกริ่นสักนิดนึงคุณจะได้ฟังแล้วเกิดอรรถรส คือเราก็ไม่รู้ว่า ชาวยิวจริงๆเป็นชาวยิวตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ ไม่รู้จริง ใครจะไปรู้ใช่ไหม แต่เขาก็มีแบบคล้ายๆนักโบราณคดีนัก ค้นคว้า จากตำราจากคัมภีร์จากอะไรต่อมีอะไรจากโบราณสถานจากซากปรักหักพังอะไร จนเขาให้ข้อสรุปบอกว่า เดิมทีเนี่ย อารยธรรมของโลกของเราที่เจริญก้าวหน้าเนี่ยมีอยู่สองอารยธรรม สองอารยธรรมเมื่อครั้งกันโน้นนะครับเมื่อ หกพัน ปีที่แล้วนะ อารยธรรมหนึ่งก็คือเขาเรียกอารยธรรมเมโสโปเตเมีย อยู่ตรงพื้นที่ปัจจุบันเขาเรียกว่าประเทศอิรักปัจจุบันเนี่ย เมื่อก่อนเขาเรียกเมโสโปเตเมีย มันเจริญเพราะว่ามันอุดมสมบูรณ์ ไม่ได้เป็นทะเลทรายเหมือนทุกวันนี้เมื่อก่อนมันอุดมสมบูรณ์เพราะว่ามีแม่น้ำสายสำคัญสองสายคือ แม่น้ำไทกริสกับยูเฟรติสเนี่ยมันมันบรรจบกันมั้ง ทำให้ตรงนั้นเป็นพื้นที่เขาเรียกวงโค้งแห่งความอุดมสมบูรณ์คงเป็นพื้นที่โค้งๆแล้วเต็มไปด้วย ความชุ่มชื้นดินคงดีนะครับ มนุษย์เลิกล่อนเล่ปักหลักตั้งรกรากสร้างบ้านสร้างเมืองสร้างชุมชนทำการเกษตรกรรมมีกินมีอยู่ พัฒนากันนั่นหนึ่งอารยธรรม กับอีกอารยธรรมหนึ่งซึ่ง ไม่ไกลจากกันนัก ถ้าเป็นสมัยนี้นะนั่งเครื่องบินแป๊บเดียวเอง คืออารยธรรมอียิปต์โบราณ ถ้าเราเปิดเป็นที่ดูเราจะเห็นว่าอียิปต์โบราณในปัจจุบันคืออยู่ตรงทวีปแอฟริกาเหนือ ส่วนเมโสโปเตเมียอยู่ตะวันออกกลาง นั่งเครื่องบินผมว่าชั่วโมงเดียวเองถึงถ้าเป็นปัจจุบันนี้นะ สมัยก่อนเดินเท้าก็อาจจะหลายเดือนอยู่อะ แต่อย่าลืมว่ามนุษย์เป็น เป็นนักอพยพนะเป็นนักเดินทางนะครับ แต่หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเขียนไว้ว่า ไม่น่าเชื่อว่าอารยธรรมสองที่เนี้ย คือเมโสโปเตเมีย กับอียิปต์โบราณเนี่ยไม่เคยเจอกันเลย ต้องใช้เวลาเกือบ สองพันห้าร้อย ปีซึ่งมันนานมากนะ กว่าสองอารยธรรมเนี่ยจะมารู้จักกันได้อะ นั่นแหละท่านเขียนเล่าไว้แบบเนี้ย แล้วพอรู้จักกันก็ แปลกรู้จักกันเป็นไม่ได้เป็นต้องตีกัน ทำสงครามกันนะครับ และเขาบอกว่าที่เมโสโปเตเมียเนี่ยมีเมืองอยู่เมืองหนึ่งชื่อเมืองอูร และเมืองเนี้ยอยู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่ง อพยพพาครอบครัว คือพาเมียไปด้วยแล้วก็ลูกชายเอ้ไม่ใช่ตัวเขาตัวตัวพ่อพาลูกชายแล้วก็ลูกสะใภ้แล้วก็หลาน เดินทางข้ามแม่น้ำ ยูเฟรติสไทกริสไปอีกฝั่งหนึ่ง การข้ามแม่น้ำไปเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่ได้ข้ามมาแล้ว คือหมายความว่าเดิมที่เป็นคนฝั่งขโน้นปัจจุบันกลายเป็นคนฝั่งคนี้ ลูกชายของคนคนนี้ชื่ออับราฮัม แล้วอับราฮัมเนี่ยก็เดินทางมากับพ่อตัวเองแล้วก็เมียแล้วก็ลูกเนี่ยแล้วพ่อก็ตายกลางทาง แล้ววันหนึ่ง ก็ อยู่ๆก็ได้รับแรงดลใจ ให้ขึ้นไปบนเขา พอขึ้นไปบนยอดเขาก็ได้ไปพบกับพระเจ้า แล้วก็ทำข้อตกลงกับพระเจ้า พระเจ้าบอกว่า เองเดินทางไปตรงนี้นะ ข้าจะยกแผ่นดินให้ เป็นแผ่นดินที่มีทั้ง ชุ่มชุ่มฉ่ำไปด้วยนมและน้ำผึ้ง ผลองุ่นนี่พวงเท่ากับ สามคนแบกอะพวงใหญ่มากเลยแปลว่าอุดมสมบูรณ์มากเลย ดินแดนแห่งนั้นเรียกว่าคานาอันอันนี้แต่ว่ามีข้อแม้เองต้องปฏิบัติตามคำสั่งของพระเจ้านะมีข้อเดียวไว้ตอนนั้นนะคือผู้ชายต้องขลิบหนังปลาย คือทำสุนัตอะคือขลิบนะครับอวัยวะเพศชาย เนี่ยถ้าทำแค่นี้แล้วคุณก็จะได้เป็น เผ่าพันธุ์ที่ พระเจ้าเลือกสรรแล้ว นะเป็น the chosen one นะครับ นั่นแหละเขาบอกอับราฮัมเนี่ย คือต้นกำเนิดของชาวยิว เป็นผู้เริ่มต้นเผ่าพันธุ์ชาวยิว เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าชาวยิวมาจากไหนก็คงต้องบอกว่ามาจากอับราฮัม อับราฮัมมาจากเมโสโปเตเมียและข้ามแม่น้ำไปแล้วก็กำลังเดินทางไป ยังแผ่นดินคานาอันที่ พระเจ้าประทานเอาไว้ให้ แล้วหลังจากมาอยู่ที่คานาอันแล้วเนี่ยแหละครับ ตอนหลังอับราฮัมก็มีลูกหลาน อีกเยอะ และอายุยืนๆทั้งนั้นเลย ก็สืบทอดต่อเนื่องกันมันกันมานะครับ จนมาถึง ยุคหนึ่งเนี่ย ชาวยิวได้รวมตัวกันตั้งเป็นประเทศขึ้นมาได้ เรียกว่าประเทศ อิสราเอลบวกกับประเทศยูดาห์คือมีสองภาค คือเขามีเขาประมาณว่าเขาออกลูกมาสิบสองคนแล้วแต่ละคนก็ไป สร้างครอบครัวมันกลายเป็นสิบสองตระกูลน่ะ สิบสองตระกูลเนี่ยสิบตระกูลอยู่ด้านบน เรียกว่ายิวเหนือก็ได้เหมือนภาคเหนือเงี้ยครับ ตั้งตัวเป็นประเทศอิสราเอล แล้วยิวล่างอีกสองตระกูล เรียกว่าประเทศยูดาห์แต่ว่าปกครองโดยกษัตริย์องค์เดียวนะครับเพราะกษัตริย์องค์นี้ก็เก่งอ่ะ กษัตริย์องค์นี้ชื่อว่า เดวิด และกษัตริย์เดวิดคนนี้ครับเป็นคนสร้างเมืองหลวงให้กับ อาณาจักรเนี้ย เมืองหลวงเนี้ยชื่อว่าเยรูซาเล็ม
โลกใหญ่ใบนี้ไม่มีใครครอบครอง
เรื่องเล่าวันนี้หมดแค่นี้แล้วครับ หากท่านมีความเห็นมีข้อมูลเพิ่มเติม เรียนเชิญเลยครับเชิญเขียนเชิญพิมพ์คอมเมนต์ส่งข้อความเข้ามากันเลย แล้วผมจะรวบรวมคอมเมนต์ต่างๆของท่านเอาไปตอบในการเล่าเรื่องตอนต่อๆไปนะครับ ถ้าไม่ตายไปซะก่อนพบกันอีกครับสวัสดีครับ